สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาดู บ้านเช่า <coughs> รายเดือน <coughs> บ้านเช่ารายเดือนราคาถูกติดถนน มีที่รถจอดรถหน้าบ้านสะดวกสบายครับ ราคาเดือนละ สองพัน เองนะครับท่านผู้ชมน้ำไฟต่างหาก นี่ อันนี้เรากำลังปรับปรุงแก้ไขทำสีใหม่เห็นไหม ทาสีใหม่ทั้งห้องเลย เนี่ยสียังไม่แห้งเลย ทำสีทำไฟ ทำพื้น ใหม่หมดเลย ติดถนน ถนนหน้าบ้าน อันนี้คือทุกอย่างที่เรารื้อออกจะทิ้งหมด <coughs> ห้องใหญ่ห้องโล่งเหมาะสำหรับ ร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยว ห้องน้ำหนึ่งห้อง เนี่ย ห้องยาว สี่สิบหกเมตร แปด สี่สามสิบสองสิบหกเมตรท่านผู้ชมเนี่ยยาวสิบหกเมตรกว้างสามเมตร กว้างหนึ่งเมตรสองเมตรสามกว้างสี่เมตร มีห้องน้ำ <coughs> ห้องน้ำมีฝักบัวปูกระเบื้องแล้วก็มีชักโครก มีพัดลมเพดาน แล้วก็ ด้านข้างเขามีพื้นที่ใช้สอยเนี่ย เนี่ยมีประตูเหล็กส่วนตัวต่างหากไม่เกี่ยวกับใครเลยนะ อันนี้ก็ได้จะทำสีใหม่ให้หมด นี่ประตูทำสีใหม่ยังไม่แห้ง อันนี้ ด้านหน้าจะเป็นประตูม้วนประตูใหญ่ ด้านนี้เป็นประตูเหล็กเล็ก ส่วนตัวต่างหากไม่เกี่ยวกับใคร คนเดียวล้วนๆ ก็ พิกัดอยู่ที่ บางปู สมุทรปราการ ซอยเคหะบางปู นะครับหรือว่าซอยโนรีบางปูก็ได้ ถ้าต้องการสนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ แต่เร็วๆหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะหมด มันเพิ่งจะว่างได้สองวันเราทำสีเนี่ยจะเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมีคนมาอยู่เดี๋ยวจะจะมีคนมาดูแล้วแต่ถ้าใครอยากดูก็ติดต่อมาทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือ เฟซบุ๊ก ก็ได้ครับ น่าอยู่มากครับลมเย็นสบาย ประตูกว้างขวางมีที่จอดรถหน้าบ้าน แล้วก็ถนนติดถนน ออกเข้าออกปากซอยสะดวกสบายมากมากเลยครับ